ค่ะวันนี้นะคะเราพามา พบกับอาชีพอาชีพเสริมอีกช่องทางหนึ่งของกลุ่ม
มันยุ่งมัน
เลี้ยงไข่เป็ดนะคะ ก็คือการทำไข่เค็มนะคะ จะเห็นว่าไข่เค็มบางที่จะเป็นสีดำ ที่พอกด้วย ถ้าเกิดสีดำพอกด้วยแกลบ อันนี้ สีสีอิฐสีปูนนะคะ เป็นสีที่แปลกนะคะ อันนี้เป็นของกลุ่มพี่วิไลนะคะ พี่วิไลชูโฉมนะคะ หมู่ที่แปดเลี้ยงเป็ดครบวงจรมีเลี้ยงเป็ด และหลังจากไข่ที่ตกไซส์นะคะ เอามาแปรรูปเป็นไข่เค็ม นะคะ ได้ราคาอีกจากไข่ใบละห้าบาท กลายเป็นไข่ใบละ แปดถึงเจ็ดบาทนะคะตรงเนี้ยเดี๋ยว
อันนี้จะเป็นสูตรดอง ดองดินนะคะใช้ดินสีแดงที่ดินที่เขาทำไข่เค็ม ใช้สูตรเดียวกับไข่เค็มชายาเลย
อ๋อ
อายุของการพอกดินตรงนี้นะคะมันใช้อายุ ในการพอกทั้งหมดสิบห้าวัน หนึ่งถึงสิบจะเป็นช่วงอายุของการเป็นไข่เค็มดา
อ๋อ
เป็นไข่เค็มดานะคะแล้วหลังจากสิบถึงสิบห้าวันมันจะเป็นช่วงอายุของไข่เค็มต้มถึงอายุของเขาจะเลยสิบห้าวัน ในการที่เราดองไว้แบบนี้ค่ะจะเลยสิบห้าวันเขาก็จะไม่เค็มมากเพราะมันอยู่ที่เรากำหนดเกลือ
โอ
และดิน
้
อยู่
เกลือและดิน
อยู่ในนี้นะคะเพราะว่าเราจะกำหนดเกลือไม่ให้เค็ม จนขมเอาแค่อายุของเขา ถึงจะเลยสิบห้าวันหรือยี่สิบวันหรือสามสิบวัน
ก็ไม่เป็นไร
เขาก็ยังกินได้เขาก็ยังไม่เค็มจนขม
ไม่ต้องล้างก็ได้
ค่ะตรงนี้นะคะก็ยังยังใช้ได้อยู่ยังใช้ ยังต้มยังอยู่ที่รสชาติเดิมยังคง ยังคงเป็นรสชาติที่ที่ต้องหลักเอที่ตลาดก็ต้องการที่ลูกค้าต้องการตรงนี้นะคะเพราะว่า มันจะเป็นไข่เค็มที่ดองออกมาแล้วรสชาติไม่เค็มจัดมัน มันนะคะมันเป็นอย่าง
นะคะ
ลูกค้ามาซื้อไข่
นี้
มาซื้อไข่
บอก
ถึงที่นะคะ
อันอันนี้
แอซื้อไข่ค่ะ
อันนี้ไซส์ร้อยหก ร้อยเจ็ดสิบนะคะอันนี้ไซส์ใหญ่สุดของของฟาร์ม
เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์นะคะอันนี้ใหญ่สุดศูนย์และเบอร์เบอร์หนึ่งและเบอร์สองอันนี้
อ่า
อันนี้ร้อยหกสิบอันนี้ร้อยห้าสิบห้าหน้าฟาร์มนะคะตอนนี้หน้าฟาร์มพี่ร้อยห้าสิบห้าบาท
อืม
อันนี้ร้อยเจ็ดสิบใหญ่ถูกใจลูกค้าชอบซื้อประจำ